ชวบ้านถทมไทยไของเราผู้ประกอบการที่เป็น SME สามารถที่จะแข่งขันแล้วก็สามารถที่จะรับกับการเปลี่ยนแปลงในสาการปัจจุบันมันเกิดขึ้นได้ตรงนี้เป็นสิ่งที่อยากให้ทางท่านสสช่วยสนับสนุนแล้วก็พัฒนาตรงนี้ด้วยครับขอบคุณครับนี่ประธานหอการค้าจังหวัดชนบุรีการสนับสนุน SME เพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันได้นี่ทำอย่างไรบ้างอ่ะ พักที่จะตอบคำถามนี้2นาทีนั่นคือพักอะไรครับผลม,มา <S <S อ้าวครับพลังประชารัฐครับคุณชัยวุ้นนะครับ2นาทีครับ SMB ครับจะยกระดับยังไงที่ผ่านมาก็ทำมาบ้างแล้วทำไม,ม่บ้างเป็นนโยบายที่ทำมาแล้วคือเรื่องของการให้แต้มต่อ s m e นะครับเพื่อสามารถแข่งขันกับธุรกิจใหญ่ๆได้ครับซึ่งอย่างท้งดิจิตอลเนี่ย เราก็พยายามส่งเสริมเช่นเรามีบัญชีบริการบัญชีบริการดิจิตอลคือบริษัท s m e หรือสตาร์ทอัพที่มาขึ้นทะเบียนนะก็จะมีสิทธิพิเศษในการขายสินค้ากับหน่วยงานรัฐมีแต้มต่อนะครับคือใช้บริการได้ง่ายขึ้นจะซื้อจะจ้างได้โดยงานภาครัฐได้ง่ายขึ้นนะครับมีมาตรฐานที่ชัดเจนก็ทําให้ภาคเอกชนก็จะมาซื้อมาใช้บริการของ s m e หรือสตาร์ทอัพที่มาขึ้นทะเบียนเป็นบัญชีบริการดิจิตอลครับซึ่งอันนี้ผมคิดว่าทุก อุตสาหการรมหรือทุกบริการที่สามารถช่วยให้มีแต้มต่อได้ในสิ่งที่เราต้องทำรวมถึงเรื่องเงินทุนก็เป็นเรื่องสำคัญนะครับผมทราบว่าวันนี้หลายธุรกิจเนี่ยก็ขาดเงินลงทุนซึ่งเป็นนโยบายสำคัญของพักพลังประชารัฐนะครับคือต้องให้เงินทุนกับผู้ประกอบการ SME และซาัปทุกคนครับกองทุนละหล้านบาทต่อหนึ่งรายครับแต่ให้เงินไปแล้วเนี่ยยังไม่พอนะครับต้องให้ความรู้เขาด้วยความรู้เป็นเรื่องสำคัญนะครับเพราะว่าวันนี้เราปีปัญหาเรื่องขาดแบบบุคลากรที่มี ความรู้ด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีพิศวกรรมศาสตร์รวมถึงด้านดิจิตอลสมัยใหม่ต่างๆเนี่ยเราขาดคนอีกนับแสนคนนะครับซึ่งอันนี้เป็นหน้าที่ของรัฐบาลที่ต้องพยายามอัพสกิลรีสกิลและพัฒนาคนให้สามารถเข้าไปแข่งขันทําธุรกิจแข่งกับทั้งต่างชาติและในประเทศเราอย่างมีคำว่าทำไรายได้กับพี่น้อง s m e ให้ได้ครับนี่คือสิ่งที่นโยบายสําคัญจะต้องถักดันต่อไปครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ,บคุณชัยวุฒิจากพลังประชารัฐนะครับ แนวนยโยบายว่าด้วยเรื่องของการสนับสนุนคนตัวเล็กให้แข่งขันได้และคนที่จะดีเบตกับคำถามนี้สำหรับพ,พรรคพลังประชารัคือการยกอดับเสักยภาพของ s m สให้แข่งขันได้เป็นอย,ยูงง่ในมือผมครับเป็นใครครับคุณประวัติอุตโมทจากไทยสร้างไทยครับโอ้โห,โห,โหรต,ตรงฟิลเลยนะฮะก็อย่างนี้อย่างนี้หนาทีครับ ครับเราเน้นเรื่อง SM เป็นหลักเพราะเราต้องการที่จะสับสนให้พี่น้องประชาชนนะจากระดับล่างเนี่ยนะครับให้อยู่ในระดับกลางนะครับและป้องกันที่จะให้พี่น้องประชาชนรวยกระจุกจนกระจายเนี่ยนะครับกรจุกอยู่ข้างบนอย่างเดียวเพราะฉะนั้น SME เนี่ยนะผมยกตัวอย่างเช่นอย่างโฮมสเตย์เนี่ยนะครับตอนนี้เนี่ยเป็นวิสาหกิจชุมชนนะครับทั่วไปเลยฮะจากจังหวัดระยองไปเนี่ยไล่ชาตตามชายทะเลเนี่ยนะครับซึ่งเขาต้องโดนกดทับมาตลอด จากจากการขอระเบียบขอใบอนุญาตนะครับก็ต้องตรงนี้นะฮะเราจะต้องไปแก้กฎหมายนะครับยกเลิกคีวดินกฎหมายสั0พนสี่ร้อยฉบับเพื่อให้คนโตเล็กเนี่ยได้มีโอกาสนะครับที่จะต่อยอดนะรทำมาหากินของเขาได้สะดวกขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ผมผมเรียนจริงๆว่าพักไทยสร้างไทยเนี่ยเรามีนโยบายที่จะช่วยคนโตเล็กนะครับให้ฟื้นนะครับขึ้นมาเป็นคนตัวระดับกลางและระดับใหญ่ต่อไปในอนาคตให้ได้นะครับขอบคุณครับ